ครับ ครับ พบกับอาจารย์เด่นไก่ป่า อีกครั้งครับใน เขต special เป็นคลิป special today วันนี้ครับ เป็น ไก่ป่า ตัวเมียครับที่เห็นอยู่ตัวนี้ครับไก่ป่าตัวเมีย อายุประมาณสามเดือน กว่าๆครับสามเดือนกว่าๆครับ ที่เห็นอยู่ครับ หาง เบนๆยาวๆนี่คือลูกไก่ป่าครับ นี่คือหางเบนๆยาวๆให้ดูครับนี่ครับ กินน้ำครับนี่คือลักษณะของไก่ป่าตัวนี้เป็นไก่ป่าตัวเมียครับผม ไก่ป่าตัวเมียพ่อ พ่อพันธุ์ไก่ป่าตัว นี้ก็ เป็นไก่ป่าธรรมชาติเหล่านายูงน้ำโสมจากอุทยาน อนุรักษ์นายูงน้ำโสมทางโน้นนะครับทางนายูงน้ำโสมเป็นป่าอนุรักษ์ครับ โซนนู้นไก่ป่าจะเยอะครับ ทางนายูงน้ำโสมทาง บ้านนาคำใหญ่บ้านข้องนายูงน้ำโสมครับ นี่คือลักษณะลูกไก่ป่าครับ ไก่ป่าแท้ครับ เป็นพันธุ์ผสมครับก็จะเชื่องครับจะเชื่องครับใช้ระบบเปิดครับ เลี้ยงแบบเปิดครับ ก็ ให้หัวอาหารครับ ก็ถ้าให้กินอย่างอื่น ก็ ไก่ก็จะเพลียวจะไม่ค่อยเข้าใกล้คนครับ นี่คือเป็นลักษณะพิเศษครับ ให้ดูครับ ให้ดูลักษณะนี่คือตัวผู้ครับที่เห็นคือตัวนี้ก็น่าน่าจะเป็นตัวผู้ครับตัวผู้ครับน่าจะเป็นตัวผู้ ก็ออกอกออกสีดำๆเลยครับน่าจะเป็นตัวผู้ครับ นี่ครับ อกเริ่มออกสีดำๆน่าจะเป็นตัวผู้ครับ ครับ ก็เป็นรูปแบบของ ขยายพันธุ์อนุรักษ์ ไก่ป่าครับ ส่วนตัวนี้เป็นไก่ไก่ต่อครับสายนับดอกครับเป็นไก่ต่อสายนับดอกตัวนี้ผมจะปล่อยในราคา สองร้อยบาทครับสองร้อยบาทไก่ต่อตัวนี้สองร้อยบาทครับ ท่านใดสนใจก็ กริ้งกลางทักมาครับไก่ต่อตัวนี้สองร้อยบาทครับ ไม่รวมค่าส่งครับไม่รวมค่าส่งครับสองร้อยบาทครับไก่ต่อตัวนี้อายุห้าเดือนกว่าๆครับอืมห้าเดือนกว่าๆครับไก่ต่อตัวนี้ครับ นี่คือลักษณะไก่ต่อของผมจะเหมือน ไก่ป่าเลยแหละครับมีเชื้อไก่ป่าอยู่บ้างครับผมให้มีเชื้อไก่ป่าอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มีเชื้อไก่ป่าครับ นี่มีเชื้อไก่ป่าครับมีเชื้อไก่ป่า ส่วนส่วนที่เห็นเห็นกินน้ำอยู่นี่ครับมีมี เป็นลูกไก่ป่าครับ เป็นลูกไก่ป่าพ่อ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 เป็นไก่ป่าครับ พ่อเป็นไก่ป่าแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่คือลักษณะไก่ป่าครับ ดูหาง ดูปีกดูหัวครับ ให้ดูครับ ดูหางดูปีกดูหัวครับ นี่ครับสี่ตัวมายืนกินเรียงกันครับให้ดูครับดูชัดๆแล้วครับอืม คือ ลักษณะของลูกไก่ป่าก็จะเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับลักษณะของลูกไก่ป่าไก่ป่าไก่ต่อไก่แจ้จะไม่เหมือนไม่เหมือนแบบนี้ ครับ จะดูหางครับดูหางดูหัวดูดูหางดูหัว ดูทรงลักษณะจะเป็นยังไงครับเราให้ดูครับ ผมจะเลี้ยงแบบเปิดครับ ไม่เปิดเลี้ยงแบบเปิด ครับ ตอน นี้เปิดครับเปิดเพื่อการขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ครับกว่าจะได้มานะหายากครับกว่าจะได้มาหายากครับ กว่าจะได้มาหายากครับ ครับกว่าจะได้มาหายาก ไม่ใช่ว่าจะได้มาแบบง่ายๆครับ หายากครับ สายพันธุ์ ไก่ผสมพันธุ์ผสมแบบนี้หายากครับ ครับนี่ให้ดูครับ ความสวยงาม เป็นไก่ ไก่ตกไก่ ตัวเมียครับ พ่อเป็นไก่ป่าแท้แม่เป็นไก่ต่อครับสายพันธุ์นี้หายากครับ สายพันธุ์นี้หายากครับให้ดูลักษณะลักษณะนี้เป็นไก่ป่าตัวเมียครับ ให้ดูครับ นี่คือให้ดูเริ่มจะ ครับให้ดู จะมีตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้ สีสีออกแปลกๆแล้วหน้าสีออกแปลก สีออกแปลก หัวเริ่มเล็กๆครับไปครับดูลักษณะการวิ่ง การวิ่งการนี้ก็ดูแบบแปลกๆแล้วครับ นี่ครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ อาจารย์เด่นจินพละครับทางช่อง YouTube Channel ประเด็นจินพระด้วยครับ